สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ cocofarm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรมันเป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับวันนี้มาที่สวนท้ายหมู่บ้านนะครับ ที่ต้นไม้มาลงไว้นะครับ ช่วงนี้ฝนยังตกอยู่ครับ ก็เลยเข้ามาดูนานๆเข้ามาทีครับ ทางมันค่อนข้างจะลำบากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องเรื่องน้ำเอ่อมันจะลดท่วมไม่ท่วมนะครับ ช่วงนี้ฝนตกให้เงี้ยอยู่นะครับ แต่วันนี้พอดีเข้ามาแล้วก็มา มาเจอต้นส้มจี๊ดนะครับ ที่เอามาปลูกไว้นะครับ ก็เลยมี เคล็ดลับดีๆนะครับ จะมาแนะนำกันสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกพวกส้มจี๊ดมะนาว หรือว่าพวกพวกตระกูลส้มนะครับ หรือว่าจะเป็นมะกรูดก็ก็ใช้หลักการนี้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มีเคล็ดลับอะไรดีมาแนะนำกันครับ ไปดูกันครับ นี่นะครับต้นส้มจี๊ดที่ที่ผมเอามา ลงกระถางไว้ที่ที่ที่นะครับ ซื้อมาสองต้นนะครับ เอามาลงไว้นานแล้วล่ะนะครับอ่าก็ อ่าเป็นลูกเก็บลูกไปรอบสองรอบแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันนะครับ เข้ามาอีกทีก็นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม ล่าสุดผมฉีดน้ำส้มควันไม้ไปน่าจะหลายวันแล้ว แล้วฝนมันตกบ่อยด้วยนะครับ ไม่ได้เข้ามานะครับอ่าหนอนนะครับ กินเกลี้ยงเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ กินจะเยอะเยอะเลย นะครับ อ่าหนอนพวกนี้นะครับ ส่วนมากแล้วมันจะกินพวกยอดอ่อนนะครับ กินยอดอ่อนยอดแก่ๆมันไม่ค่อยกินหรอก เพราะว่ามันแข็งนะครับ นี่ชุดนี้อ่ะ ชุดนี้ยังรอดอยู่นะครับ ชุดนี้ยังรอดอยู่ เพราะว่า อ่าเมื่อเสียวันที่แล้วเข้ามาแล้วฉีดน้ำส้มควันควันไม้ไว้ทันนะครับ ส่วนชุดอื่นก็หายหมดแล้วนะครับ เคล็ดลับที่บอกว่าจะมาคุยฟังวันนี้ก็คือเหมือนกิ่งพวกนี้นะครับ ถ้าใครเจอว่าหนอนกินพวกนี้นะนี่เห็นไหมครับ กินก้านเนี่ยเออกินกินยอดจนหมดนะครับ แล้วเหลือเฉพาะก้านอย่างเดียวอะแนะนำให้ตัดก้านทิ้งเลยครับ นะครับ อ่าตัดเฉพาะเฉพาะตรงนี้นะตัดตัดตัดแค่ช่วงช่วงช่วงโคนของก้านนั้นนะครับ นิดนึงนะครับ ไม่ต้องตัดทั้งทั้งกิ่ง นะครับ ตัดเฉพาะตรงเนี้ย ตัดทำไมนะครับ เพราะว่าไอ้ชุดเนี้ยไว้มันก็ช้า แล้วก็โอกาสน้อยและที่มันที่มันจะแตกแตกยอดใหม่ แตกตาใหม่นะครับ แนะนำให้ตัดเพื่อบังคับให้มันออกออกยอดตรงเนี้ยนะครับ ตรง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 ตาตรงนี้ใหม่เลย โทษนะครับ อ่านี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะแตกตาตรงตรงระหว่างกิ่งที่มันที่มันอ่าโดนโดนตัดไปนะครับ มันจะคล้ายๆกับมะกรูดที่เคยแนะนำไปว่าการทำสาวให้กับมะกรูดนะครับ ก็คือเวลาเก็บมะกรูด แนะนำให้ตัดกิ่งนะครับ หรือหักกิ่ง นะครับอ่าถ้าเราไปเด็ดเอาเจ้าใบอ่ะ ยอดใหม่ที่แตกออกมามันจะช้าและไม่สวย แต่ถ้าเราตัดอ่ะมันจะแตกตาตรงตรงไอ้ตรงโคนที่เราที่เราตัดตัดไอ้ตรงกิ่งมันนะครับ มันจะแตกยอดขึ้นมาเหมือนนี้นะครับนี่อย่างนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับคนเนี้ย อันนี้คือผมเคยตัดไปแล้วนะครับ แล้วมันก็แตกยอดขึ้นมามาใหม่นะครับ มันจะแตกแตกเร็วกว่าที่เราจะปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับ ปล่อยให้มันแตกใบใหม่เงี้ยโอกาสช้ามากครับ ช้าและน้อยมากๆด้วยนะครับ แนะนำให้ตัดออกเลยนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมตัดเลย อ่านี่นะครับ นี่นะถ้าเป็นกิ่งนี้นะครับ ก็ตัดแค่ตรงเนี้ย นี่นะครับ ตัดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัดน้ำเหลือตรงนี้ไว้ นี่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยว ไอตัวยอดยอดใหม่มันก็จะแตกจากตรงเนี้ย ไอใบตรงเนี้ย มันจะแตกระหว่างใบกับกับตาตรงเนี้ยนะครับ ตรงหน้าตรงเนี้ย มันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ใหม่เลย นะครับ มันมันจะมันจะเร็วกว่าที่เราจะปล่อยให้มันให้มันบังคับยอดตรงนี้ใหม่เลยนะครับ มันมันจะช้ามากนะครับแนะนำให้ตัดออกเลยนะครับ แล้วก็พอเราตัดแล้วนะครับ พอเราตัดแล้ว ยอดมันพอตัดเสร็จแนะนำให้ใส่ปุ๋ยคอกด้วยนิดนึงนะครับ มาจากชุดนี้นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะ พอรอบที่แล้วอ่ะผมเคยตัดไปทีนึงนะครับ ตัดแล้วก็ผมใส่ปุ๋ยคอกไปนิดนึงนะครับ ก็เริ่ม เป็นดอกแล้วนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเหมือนเป็นการเร่ง เร่งให้มันอ่าแตกยอดใหม่นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวกิ่งอันเก่าอ่ะที่มันเคยมียอดยอดอยู่อ่ะมันจะมันจะค่อยๆแห้งลง เพราะมันไม่มียอดแล้ว มันไม่มีใบที่จะ ที่จะสังเคราะห์แสงนะครับ มันก็จะทำให้กิ่งตรงนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆแห้งไปเองนะครับใบเนี่ยเนี่ยกิ่งพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะแห้ง นะครับ ก็เลยตัดทิ้งไปเลยดีกว่า แล้วบางครั้งมันแตกยอดยอดใหม่ใส่ปุ๋ยนิดนึงก็จะได้ ดอกออกมานะครับ ทีนี้ก็เตรียมเตรียมเก็บลูกได้แล้วนี่นะครับ ก็ลองไปทำมาดูครับ วิธีการนี้นะครับใช้ได้ทั้ง ส้มจี๊ดหรือส้มต่างๆนะครับมะนาวมะกรูดนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ กับวิธีการนี้นะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ